ขอต้อนรับเข้าสู่ FH Auto Review จุดหมายปลายทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบรถยนต์อย่างลึกซึ้ง ที่นี่เรานำเสนอการรีวิวรถยนต์แบบมืออาชีพ ละเอียดลึกซึ้งและเข้าใจง่ายไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะการออกแบบหรือเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเราพร้อมนำเสนอทุกแง่มุมให้คุณได้สัมผัสอย่างใกล้ชิด และในวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับหนึ่งในรถ MPV ที่ล้ำสมัยและเหมาะกับครอบครัวที่สุดในตลาด Hyundai Staria รุ่นปี 2026 รุ่น 9 ที่นั่ง Hyundai Staria ไม่ได้ยึดติดอยู่กับแนวทางการออกแบบดั้งเดิม แต่มันสร้างแนวทางใหม่ด้วยตัวเอง รุ่นปี 2026 นี้ยกระดับความเป็นอนาคตทั้งภายนอกและภายใน ด้วยการดีไซน์ภายนอกที่ได้รับแรงบันดาลใจจากยานอวกาศ ด้านหน้ามาพร้อมไฟเลดเส้นยาวพาดเต็มความกว้างตัวรถประกอบกับกระจังหน้าขนาดใหญ่และไฟหน้าแนวตั้งที่โดดเด่น จึงให้ภาพลักษณ์ที่ล้ำสมัยและแตกต่างจากรถตู้ทั่วไปโดยสิ้นเชิง ตัวรถมีขนาดใหญ่และโดดเด่นด้วยความยาวประมาณ 5.25 เมตร ความกว้างและความสูงเกือบ 2 เมตร และระยะฐานล้อ 3.27 เมตร ทำให้ภายในห้องโดยสารมีพื้นที่เหลือเฟือสำหรับผู้โดยสารทั้ง 9 คนในรุ่นนี้จัดวางเบาะแบบ 2 3 4 หรือ 2 2 2 3 แล้วแต่ประเทศที่วางจำหน่ายโดยเบาะแถว 2 องอาจเป็นเบาะกัปตันแบบคงที่ หรือเบาะยาวแบบ 3 ที่นั่งในขณะที่แถวที่ 3 เป็นเบาะยาวที่สามารถพับเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ เมื่อเข้าสู่ภายในสิ่งแรกที่คุณจะสัมผัสได้คือความสะอาดตาและการจัดวางแบบแนวนอน พร้อมแสงไฟ ambient light ที่ช่วยสร้างบรรยากาศผ่อนคลายแผงคอนโซลหน้าออกแบบอย่างเรียบหรู มาพร้อมจอดิจิทัลและหน้าจอ infotainment ขนาดใหญ่ลอยเด่นอยู่เหนือคอนโซลกลาง ระบบรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงพอร์ต USB หอลายจุดทั่วทั้งห้องโดยสารพร้อมแสง Ambient Light ปรับได้ถึง 64 สีในรุ่นท็อปช่วยเพิ่มอารมณ์ในยามค่ำคืน ขุมพลังของ Staria ขึ้นอยู่กับภูมิภาคที่จำหน่ายโดยทั่วไปจะใช้เครื่องยนต์ดีเซล 2.2 ลิตรเทอร์โบให้กำลังประมาณ 177 แรงม้าแรงบิด 430 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่ตอบสนองได้ดีและประหยัดเชื้อเพลิง ในบางประเทศอาจมีเครื่องยนต์เบนซิน V6 ขนาด 3.5 ลิตร 272 แรงม้าให้เลือกด้วย และในอนาคตอาจมีรุ่นไฮบริดเพิ่มเข้ามา ขับเคลื่อนล้อหน้าเป็นหลักและบางรุ่นอาจมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อในบางตลาด ในการขับขี่ Staria มอบประสบการณ์ที่นุ่มนวลและเงียบสงบ ระบบกันสะเทือนถูกปรับให้เน้นความสบายในการโดยสาร ช่วยดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดี แม้บนถนนที่ไม่เรียบตำแหน่งนั่งขับสูงและกระจกหน้าขนาดใหญ่ให้มุมมองกว้างขวาง การควบคุมพวงมาลัยเบาและเหมาะกับการขับขี่ในเมือง สำหรับคนขับนี่คือรถตู้ที่ให้ความรู้สึกมั่นใจและง่ายต่อการควบคุม ด้านความปลอดภัยฮุนไดจัดเต็มด้วยระบบ SmartSense ที่รวมฟีเจอร์ช่วยเหลือผู้ขับขี่อย่างครบถ้วน ทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบเตือนจุดอับสายตาระบบช่วยรักษาช่องทางระบบเตือนรถตัดหลังขณะถอยหลัง และระบบควบคุมความเร็วแปรผันพร้อมกล้องรอบคันและเซ็นเซอร์จอดรถเพื่อความมั่นใจทุกครั้งที่ขับขี่ หนึ่งในจุดเด่นของรุ่น 9 ที่นั่งคือความยืดหยุ่นของพื้นที่ภายใน ไม่ว่าคุณจะใช้เดินทางกับครอบครัวใหญ่หรือขนส่งผู้โดยสารระดับองค์กร ห้องโดยสารสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการ เบาะแถวหลังสามารถพับเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้ และประตูสไลด์ด้านข้างช่วยให้ผู้โดยสารขึ้นลงรถได้สะดวกโดยไม่ต้องกังวลเรื่องพื้นที่จำกัด ฮุนไดยังใส่ใจในเรื่องขององค์การออกแบบอย่างสม่ำเสมอ ภายนอกที่โค้งมนและล้ำยุคถูกถ่ายทอดเข้าสู่ภายในที่มีหน้าต่างบานใหญ่ตลอดทั้งด้านข้าง ช่วยให้แสงธรรมชาติส่องเข้ามาในห้องโดยสารอย่างทั่วถึง ฝากระโปรงท้ายแบบยกขึ้นช่วยให้ขนของได้สะดวก พร้อมช่องเก็บของหลากหลายจุดที่เหมาะกับทั้งการเดินทางไกลและการใช้งานในชีวิตประจำวัน หากคุณกำลังมองหารถ MPV ที่ผสมผสานระหว่างดีไซน์อนาคตพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางฟีเจอร์ความปลอดภัยครบครันและความสะดวกสบายในการใช้งานจริง Hyundai Staria 2026 รุ่น 9 ที่นั่งคือตัวเลือกที่คุ้มค่าและลงตัวที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาดปัจจุบัน ไม่เพียงแค่ขนส่งคนเท่านั้น แต่มันขนส่งประสบการณ์การเดินทางที่ยอดเยี่ยมไปพร้อมกัน ถึงแม้ว่ามันอาจไม่ได้โดดเด่นในเรื่องอัตราเร่งหรือความสนุกในการเข้าโค้ง แต่มันชนะเลิศในเรื่องของความสบาย การใช้งานจริงและการดูแลผู้โดยสารในทุกช่วงเวลา ความพิถีพิถันของฮุนไดในการออกแบบทั้งภายนอกภายในและระบบช่วยขับขี่แสดงให้เห็นว่ารถคันนี้ไม่ได้สร้างมาเพียงเพื่อเป็นรถตู้ แต่เป็นยานยนต์เพื่อชีวิตครอบครัวยุคใหม่อย่างแท้จริง ขอขอบคุณที่รับชมการรีวิวอย่างละเอียดเกี่ยวกับ Hyundai Staria 2026 รุ่น 9 ที่นั่งกับพวกเราที่ FH Auto Review หากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ แสดงความคิดเห็น และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดติดตามช่อง FH Auto Review เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ที่น่าสนใจแบบนี้อีกในอนาคต แล้วพบกันใหม่ในการเดินทางครั้งถัดไปครับ